เบาหวานต้องรู้ถ้าอยากหาย ตรวจเลือดเจอ 2 ค่านี้ น้ำตาลในเลือดสูงบอกอะไรเราบ้าง ค่าแรกเลยก็คือดูระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ หรือที่เรียกว่า fasting blood glucose หรือ fasting blood sugar ย่อว่า FBG หรือว่า FBS อันนี้เนี่ยจะเป็นการตรวจโดยการงดอาหารและเครื่องดื่มอย่างน้อย 8 ชั่วโมง ค่านี้จะเป็นการบอกระดับน้ำตาลในเลือดณขณะนั้น สมมติเย็นเนี้ยเรากินโดนัทแล้วรุ่งขึ้นพรุ่งนี้เช้าไปเจาะน้ำตาลในเลือดเนี่ย ค่าน้ำตาลอาจจะลดลงแล้วก็ได้นะครับ เพราะมันผ่านมาสักระยะหนึ่งไม่ได้เจาะณขณะนั้น ส่วนค่าที่2นะครับที่เราจะเจอบ่อยก็คือว่าค่าน้ำตาลสะสมหรือเรียกว่า ฮีโมโกลบิน A1C HbA1c หรือจะเรียกสั้นๆว่า A1C ก็ได้นะครับ มันจะบอกคุณว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตการกินในช่วง 3-4 เดือนของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ถึงแม้ช่วง 1 อาทิตย์ก่อนไปเจาะเนี่ยคุณจะแอบว่าลดอาหาร ลดแป้ง ลดข้าวนะครับ แต่ถ้า 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยคุณกินแหลกกินเละกินแป้งกินข้าวกินน้ำตาลเยอะ ค่านี้เนี่ยมันก็จะโชว์ว่าสูงอยู่ดีนะครับทำให้คุณไม่สามารถหลอกหมอได้ครับ ใครที่ค่าน้ำตาลในเลือดสูงทำยังไงก็ไม่ลดสักที อยากได้วิธีง่ายๆแบบธรรมชาติ ทักแชทมาได้เลย